สวัสดีครับผมนิวจากลาลาลาราคานิวซีเฮนนะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมานั่งฟังผมเล่าเรื่องเกี่ยวกับเมาส์ไร้สายของ fantech ว่าตัวนี้เองเนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจแล้วราคาที่เราต้องจ่ายเนี่ยมันคุ้มกับเงินที่เสียไปหรือเปล่าเราอยู่กับ fantech Helios XD สาม ราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทอืมราคาเท่านี้จ่ายกันไหวหรือเปล่าครับเดี๋ยวเราเริ่มจากในเรื่องของอุปกรณ์ในกล่องกันก่อนเลยดีกว่าไอตัวด้านหลังเองเนี่ยจะไม่ได้มีไฟเลเซอร์สีแดงๆยิงออกมาเพราะฉะนั้นยกเมาส์ขึ้นมาณขณะเล่นเกมไม่แสบตาผู้อื่นอีกสิ่งหนึ่งก็คือเมาส์ตัวนี้เองเนี่ยรองรับที่จะเปลี่ยนอะไหล่ได้ครับคือไอแผ่นสีขาวๆเนี่ยมันก็คือเหมือนรองเท้าของตัวเมาส์เนี่ยแหละเขาจะให้ spare มาอีกอย่างละหนึ่งชิ้นตรงนี้เองเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยได้เห็นกันนักในเมาส์ไร้สายรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งคงแถมกันทุกยี่ห้อแล้วล่ะถึงแม้ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นเมาส์ไร้สายใช่ไหมครับไม่จำเป็นต้องซื้อถ่านเพื่อมาใส่เข้าไปในตัวเมาส์เมื่อเราแกะออกมาจากกล่องเปิด on ได้เลยทันทีมีมาพร้อมใช้งานอยู่แล้วและให้สเปคมาถึงเจ็ดร้อยสามสิบมิลลิแอมป์ผมขอไม่เคลมนะครับว่าเมาส์ตัวนี้จะใช้ได้กี่วันกี่เดือนเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเคยรีวิวเมาส์ไร้สายไปรุ่นหนึ่งเมื่อนานมากแล้วถ้าจำไม่ผิดน่าจะต้นปีนี้เนี่ยแหละซึ่งตั้งแต่วันที่ผมรีวิวเมาส์รุ่นนั้นจนถึงวันนี้ยังไม่เคยชาร์จเลยและเมาส์รุ่นนั้นก็ยังแบตไม่หมดด้วยยังใช้อยู่ด้วยพวกเมาส์ไร้สายในยุคปัจจุบันเนี่ยแบตมันทนมากๆมันกินไฟต่ำเพราะว่าตั้งแต่แกะออกมาจากกล่องจนถึงตอนถ่ายรีวิวเนี่ยแบตเตอรี่ลดไปยังไม่ถึงครึ่งเลยสายชาร์จที่ให้มาเนี่ยเป็นรูปแบบสายถักที่มีความยาว หนึ่งจุดแปด เมตรยาวเหมือนเมาส์ทั่วๆไปไหมที่เราเคยเห็นเคยใช้กันไม่ได้เพียงแค่ปล่อยกระแสไฟเพียงอย่างเดียวแต่มันเป็นสายที่รับส่งข้อมูล Data ได้ด้วยนั่นแปลว่าหากเราต้องการจะใช้เมาส์เป็นรูปแบบสายแบบที่เราเคยชินกันเนี่ยปรับเปลี่ยนมาใช้ได้นะครับด้านหนึ่งจะเป็น ยู เอส บี Type A เสียบเข้ากับโน้ตบุ๊กหรือ พี ซี อีกด้านหนึ่งจะเป็น ยู เอส บี Type C เสียบเข้ากับตัวเมาส์ง่ายมากๆวันไหนลืมเอาสายไปแล้วต้องการจะชาร์จเมาส์ใช้อะแดปเตอร์มือถือเสียบจิ้มได้เลยง่ายดีตัวนี้เนี่ยไม่สามารถเชื่อมต่อตรงๆกับโน้ตบุ๊กได้ไม่เหมือนของ Mac เขาเพราะว่าของ Mac เนี่ยสามารถที่จะเชื่อมต่อตรงๆได้เลยโดยที่ไม่ต้องต่ออะไรเพิ่มแต่เมาส์บลูทูธอันนี้เนี่ยจะเป็นรูปแบบบลูทูธโมดูลครับนี่เป็นพอร์ตแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะพกออกไปนอกบ้านห้ามลืมอันนี้เป็นเด็ดขาดเลยวิธีการจัดเก็บก็ง่ายครับมันก็จะมีช่องอยู่ด้านล่างแบบนี้อ่าเสียบจิ้มเข้าไปอีกหนึ่งส่วนสำคัญคือเราจะเห็นว่ามันจะมีปุ่มสวิตช์ให้เราเลือกอยู่สามรูปแบบด้านบนเป็น Eco ครับตรงกลางคือ Off ด้านล่างคือ On อืมมันคืออะไรล่ะปกติเมาส์ทั่วๆไปคงมีแค่ On กับ Off แต่เมาส์ไร้สายรุ่นนี้เองเนี่ยมันมีไฟ อาร์ จี บี ในตัวครับถ้าเกิดว่าเราสับสวิตช์ไปด้านบนเป็นโหมด Eco เนี่ยไฟ อาร์ จี บี จะไม่ติดขึ้นขยับเมาส์ยังไงแล้วก็ยังเหมือนเดิมแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะเปิดไฟ อาร์ จี บี แบบเต็มระบบสลับสวิตช์ลงมาด้านล่างสุดครับส่วนเรื่องถัดมานั่นก็คือในเรื่องของน้ำหนักเมาส์ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยทุกวันนี้เราก็คงจะเห็นเมาส์บลูทูธที่มันเล็กลงไปเรื่อยๆบางลงไปเรื่อยๆและก็ยิ่งเบาลงไปเรื่อยๆแต่สำหรับ fantech รุ่นนี้เองเนี่ยไม่ได้ขายความเบาขนาดนั้นน้ำหนักของมันเนี่ยใกล้เคียงกับ เมาส์เกมมิ่งแบบทั่วๆไปเลย แต่สเปคของเขาเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบสาม กรัม เวลาเราจะใช้งานระยะยาวๆ นอกเหนือจากการเล่นเกมก็คือการทำงาน บางคนทำงานเอกสาร หยิบบ้างเลื่อนบ้างโยกไปมาอะไรอย่างนี้นะ คนที่แบบว่าทำงานตัดต่อเนี่ยเมาส์เนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากๆ แต่สำหรับการใช้งานเมาส์รุ่นนี้เบื้องต้นนะ ไม่ได้ต่างจากเมาส์เดิมที่ผมเคยเดินจากมาเลยอะสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่คนเล่นเกมก็คาดหวังเอาไว้สูงจัดๆเลย คือทุกวันนี้ผมเห็นว่าสเปคเมาส์ไร้สายรุ่นใหม่ๆ หรือว่าเมาส์เกมมิ่งรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะชอบโฆษณาว่าค่า Dpi ของเราเนี่ยมันสูงมากๆเลย จากการที่ผมได้เลื่อนฟีด Facebook มาเมื่อไม่กี่วันก่อน ผมเคยเห็นนะว่ามันมีรุ่นหนึ่งใหม่มากเลย Dpi มันพุ่งไปเกินหมื่นกว่าแตะ สองหมื่น หรืออะไรมากกว่านั้นนะซึ่งเอาจริงๆนะตัวผมเองอะคุ้นชินกับค่าประมาณสัก พันสองร้อย พันหกร้อย อะไรประมาณเนี้ยใช้ได้ดีแล้ว แต่รุ่นเนี้ยมัน support ไปได้จนถึงแบบ หนึ่งหมื่นหกพัน อะแม่งจะเร็วไปไหนวะ คือผมลองกดไปที่ค่า หนึ่งหมื่นหกพัน แล้วลองเลื่อนเมาส์ดู ขยับนิดเดียวคือแม่งหายไปจากจอเลย และกว่าจะกลับมาที่ตำแหน่งเดิมได้เพื่อจะยกเลิกไอ้ค่าที่ผมตั้งค่าไว้เนี่ย <laughs> เล็งอยู่นาน ไอ้ค่า Dpi สูงๆขนาดนั้นนะผมยังคิดไม่ออกเลยว่าเอาไปใช้ทำอะไรวะ ถ้าเกิดว่าเอาค่าโรงงานเลยนะ มันจะมีอยู่ประมาณสัก หก โปรไฟล์ นั่นเท่ากับว่าค่า Dpi ตัวนี้นั้นก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน และไอ้สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเมื่อกี้ ตั้งแต่การปรับตั้งค่า Dpi ปรับตั้งค่าแสงสี อาร์ จี บี ปรับตั้งค่าปุ่มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการรองรับมาโครหรืออะไรประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะย้ายเครื่องในกรณีที่เรา set up ไว้ที่คอมตัวเอง แต่จะไปเล่นเครื่องเพื่อนบ้าง เครื่องเพื่อนของเราเนี่ยไม่ต้องลงโปรแกรม fantech อีกครั้งหนึ่งนะ เราลงครั้งเดียวเซตครั้งเดียวแล้วตัวเมาส์เนี่ยมันมีหน่วยความจำในตัวทำให้มันสามารถจำค่าที่เราเซตในโปรแกรมไว้ได้ แล้วก็ย้ายไปเล่นเครื่องไหน แล้วแต่คุณเลย เจ๋งไหมเอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้เสียบตัว ยู เอส บี Module เข้าไปที่ตัวโน้ตบุ๊กของเราจะไปใช้สายก็เหมือนเหมือนกันนะครับ ลักษณะการใช้งานไม่ได้แตกต่างกันเลย โปรแกรมตรงนี้เองเนี่ยโหลดได้ที่เว็บไซต์ของ fantech เลย ถ้าเกิดว่าใครหาไม่เจอหรือกลัวโหลดผิดรุ่นเนี่ยคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ มันจะได้เป็นซอฟต์แวร์ตัวเดียวกัน มีชื่อรุ่นเขียนไว้เลย Helios เอ็กซ์ ดี สาม อ่ะถ้าเกิดว่าใครโหลดมาแล้วไม่เหมือน แสดงว่าโหลดผิดเวอร์ชันกันนะครับ ซึ่งหน้าแรกเองเนี่ยจะเป็นการปรับรูปแบบของปุ่มต่างๆ เบอร์หนึ่งเนี่ยจะเป็นคลิกซ้าย เบอร์สองคลิกขวา เบอร์สามปุ่มตรงกลางที่เป็น scroll mouse เบอร์สี่เป็นการกด forward backward นะครับนี่อยู่ตรงนี้ ปุ่มที่หกเนี่ยจะเป็นการกด Dpi loop นะครับ ซึ่งนี่คือค่าโรงงานที่เขา set up มาเป็นแบบนี้ กดหนึ่งทีจะมีตัวเลือกมาอีกเยอะแยะมากมาย สมมุติเราอยากจะเปลี่ยนไปเป็นปุ่มเปิดปิดไฟ แอล อี ดี ชึบ นี่ แอล อี ดี ปิดไปแล้ว เปิดขึ้นมาใหม่ เปิดปิด เปิดปิด เป็นไง ไม่จำเป็นต้องรอโหลดอะไรให้มันเว่นเวอร์วุ่นวาย หรือถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเปลี่ยนให้เป็น triple click ก็ได้ ในกรณีที่คุณกดปุ่มตรงกลางแล้วยิงปืนแบบลั่นไปเลย ปังปังปังคล้ายๆกับ macro key อะไรประมาณนี้ แต่ว่าในที่นี้เองเนี่ยเราจะพาไปดูกันที่หมวดมัลติมีเดียครับ กดเพื่อ pause หรือว่า play คลิปวิดีโอนั้นๆ เพลงนั้นๆ ข้ามไปคลิปถัดไป หรือว่ากรอไปคลิปก่อนหน้านี้ก็ได้ หยุดคลิปหยุดเพลงหรือว่าปิดเสียงได้หมด เพิ่มเสียงลดเสียงโอ้ละเอียดมากๆ หรือแม้แต่การเรียก calculator หรือว่าเครื่องคิดเลขขึ้นมาก็ได้หมดเลย เห็นไหมครับว่าปุ่มทุกปุ่มจะสามารถเปลี่ยนได้หมด ซึ่งวิธีการนี้ผมมองว่ามันเป็นความหลากหลายของเมาส์ตัวหนึ่งที่จะปรับให้ใช้งานแบบไหนก็ได้ตามใจครับ มากันที่อันถัดไปครับคือแถบสีเขียวตรงนี้เนี่ยค่าแบตเตอรี่นั่นเอง ในระยะเวลาประมาณสักสัปดาห์หนึ่งผมก็รู้สึกว่ามันไม่ได้กินแบตมาก มันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยแหละ ถ้าเกิดว่าเราเปิดไฟ อาร์ จี บี อยู่ตลอดเวลาก็แบตหมดเร็ว แต่ถ้าเกิดว่าคุณเปิดไฟ อาร์ จี บี แต่ไม่ค่อยใช้แบตเตอรี่ก็ไม่ได้หมดเร็วอยู่ดี แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้แบตมันหมดภายใน หนึ่ง สัปดาห์เลย คุณใช้เมาส์ทั้งวันทั้งคืนเปิด อาร์ จี บี ตลอดเวลา มันขึ้นอยู่กับผู้ใช้งานจริงนะครับ มาดูกันที่แท็บที่ สอง ครับ แท็บที่ชื่อว่า Advanced ตอนแรกเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่เคยกดเข้ามาดู ผมนึกว่าเป็นการปรับไอไฟ อาร์ จี บี ข้างล่างตรงนี้ แต่ไม่ใช่ครับ มันคือการปรับค่าสีที่อยู่ตรง Scroll Mouse ที่อยู่ตรงนี้ไอ้ลูกกลิ้งเนี่ยแหละ ปรับค่า ดี พี ไอ ให้เป็นค่าที่สูงหรือน้อยลงกว่านี้เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนสีไปตามที่เราได้ถูก set up เอาไว้ ค่า ดี พี ไอ สี่ร้อย จะเป็นสีแดง ดี พี ไอ แปดร้อย เป็นสีน้ำเงิน ดี พี ไอ หนึ่งพันสองร้อย เป็นสีเขียว ดี พี ไอ สองพันสี่ร้อย เป็นสีเหลือง ดี พี ไอ สามพันสองร้อย เป็นสีฟ้า และปิดท้ายด้วย ดี พี ไอ หกพันสี่ร้อย เป็นสีชมพู คุณก็เลือกสีที่คุณชอบให้มันตรงกับค่า ดี พี ไอ ที่คุณต้องการ และที่มากไปกว่านั้นก็คือไอ้ค่า ดี พี ไอ ตรงเนี้ย set up ได้ด้วยตัวเองด้วย สมมุติว่าผมอยากจะเปลี่ยนสีเขียวให้มันเร็วขึ้นสัก ดี พี ไอ เก้าพัน เห็นไหมว่าเมาส์มันขยับเร็วมากเลย นี่ยังไม่ทันกด apply เลยนะ เลื่อนปุ๊บขยับเร็วปั๊บ แล้วถ้าเกิดว่าปรับให้มันช้าสุดๆล่ะ เห็นไหมนี่เลื่อนเมาส์ไปแล้วเนี่ยเลื่อนแทบจะทั้งโต๊ะเนี่ยดูจากกล้องตรงนี้ก็ได้นะ เลื่อนเยอะมากๆ แต่ cursor ที่ขึ้นอยู่ในจอค่อยๆไปทีละนิด อันนี้ก็คือค่า ดี พี ไอ ครับ แน่นอนว่าแต่ละคนเคยชินไม่เหมือนกันสำหรับนักแข่งที่เป็นแบบเก่งๆ ระดับประเทศที่ไปแข่งอ่ะ บางคนชอบ ดี พี ไอ ต่ำๆ เพื่อที่จะแบบสะบัดตัวปืนสะบัดที่เล็งอะไรเงี้ยให้มันไปตามจุดที่เขาต้องการเขาก็จะสะบัด สอง สาม สี่ อะไรเงี้ยเมาส์ของเขาเนี่ยเขาซีเรียสเรื่องนี้มากเลย เพราะว่ามันก็คือ หนึ่ง อวัยวะในการแข่งเกมนั้นๆเลยก็ว่าได้ ดี พี ไอ Effect เนี่ยเราจะเห็นมี สาม ตัวเลือกมี Steady Breathing แล้วก็ Off ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเลือก Steady เอาไว้เนี่ยไฟที่อยู่ตรงนี้เนี่ยมันก็จะติดค้างคาไว้อยู่อย่างนั้นอืมแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้ความบันเทิงมากขึ้น ปรับไปเป็น Breathing ครับ ไฟมันก็จะเข้มอ่อน เข้มอ่อน เข้มอ่อน เข้มอ่อนอย่างนี้อยู่เรื่อยๆ ซึ่งเราสามารถปรับความเร็วได้ด้วยนะ ใครต้องการความบันเทิงแบบสูงที่สุดเนี่ย ปรับให้ speed มัน max เป็นแบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวมันก็จะวูบวาบวูบวาบวูบวาบแบบนี้ ไอ้สีตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปตามค่า ดี พี ไอ แบบที่บอกไว้ด้วยนะ Scrolling Speed นะครับ ก็คือค่าโรงงานตั้งมาเป็นแบบ สาม เอาไว้ เราลองเข้าเว็บไซต์สักเว็บหนึ่งให้ดูหน่อย ชวิงนี่ครับ นี่คือหน้าเว็บไซต์ของ iNewch dot com ใครอยากอ่านบทความไปนั่งอ่านกันได้ เราลองเลื่อน scroll เมาส์ให้ดู นี่ค่อยๆเลื่อนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เลื่อนไปทีละอย่างช้าๆ แต่ถ้าเกิดว่าเราปรับ scrolling speed ให้เต็ม max ไปเลย มาลองเลื่อนกันใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เร็วไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คือมันจะเลื่อนทีละเยอะๆเลย มันเร็วมากๆเลย ถ้าเกิดว่าคุณเล่น Facebook หรือว่า Twitter เนี่ย คุณอาจจะอ่านข้อความไม่ทัน เพราะฉะนั้นคุณต้องหาค่ากลางที่คุณถนัด อ่ะสมมุติว่าผมถนัดสักเบอร์สี่ แล้วลองเลื่อนใหม่ เฮ้ยโอเคมากขึ้น เลื่อนแล้วรู้สึกว่าอ่านทัน มีรีวิวของเมาส์ fantech ให้อ่านด้วย ลองเข้าไปอ่านกันได้หากใครไม่อยากดูคลิปจนจบ แต่ดูถึงตรงนี้ก็ใกล้จะจบแล้วนะ เลื่อนไปอย่างช้าๆ ลองปรับแบบช้าสุดให้ดูสิ เลื่อนแบบลากยาวๆอ่ะกว่าจะอ่านจบบทความคือแบบนิ้วนี่ล็อกไปแล้วอ่ะเออเอาเป็นว่าตรงนี้ก็ลองปรับตั้งค่าดูครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกันที่แท็บมาโครกันบ้างดีกว่า การใช้งานมาโครเมาส์เนี่ยหลายๆยี่ห้อหลายๆรุ่นเนี่ยก็จะเป็น key feature หลักๆเลยที่ทำให้ราคาค่าตัวเนี่ยมันค่อนข้างจะสูง แต่สำหรับ fantech เอง หนึ่งพัน กว่าบาท มี macro key มาให้ใช้ด้วย แล้วใช้ยังไงล่ะ บางคน set up ไม่เป็น บางคนไม่รู้ว่าเซตปุ๊บจะเอาไปทำอะไร เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูครับ คือ macro key เนี่ยเราสามารถตั้งค่าได้ตั้งแต่รูปแบบการกด ไม่ว่าจะเป็นปุ่มซ้ายปุ่มขวาปุ่มด้านข้างอะไรเงี้ยเราเซตได้หมดเลย หรือแม้แต่เราสามารถป้อนเป็นคำสั่งจากคีย์บอร์ดเข้าไปก็ได้ สมมุติว่าเรากดปุ่ม W ต้องการจะให้เป็นการแบบว่าเบิ้ลปุ่มเนี้ยเข้าไปอีกสักสามครั้ง เพื่อที่จะได้เปรียบในเรื่องของการเล่นเกมยิงเกมขับรถเกมอะไรก็ว่ากันไป แต่บางคนมองว่าเป็นเรื่องที่ผิดกฎในการเล่น อันนี้ผมขอไม่พูดถึงแล้วกัน ทั้งๆที่ก็รู้แหละว่ามันก็เอาเปรียบคนอื่นจริงๆแหละ เราต้องการให้เขาเนี่ยกดปุ่มซ้ายแล้วให้เขาเบิ้ลคำสั่งนั้นไปเรื่อยๆเนี่ยคุณจะเห็นว่าใน key list เนี่ยมันจะขึ้นคำว่า left button แล้วก็ สิบ millisec แล้วก็ left button เมื่อเรากดคลิกซ้ายหนึ่งครั้ง เขาก็จะย้ำคำสั่งนี้เข้าไปอีกหนึ่งที แล้วมีการตั้งเวลาเอาไว้ว่าความห่างของระยะการกดเนี่ยอยู่ที่ สิบ millisec นะ จะปรับให้ต่ำกว่านี้ไม่ได้นะครับ จริงๆแล้วเราอยากให้มันปรับได้เป็นแบบหนึ่ง millisec อะเวลากดยิงมันจะได้ปั๊บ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 ทำไม่ได้ครับ อันนี้คือค่าต่ำสุดของเขา คราวนี้มันจะมีคำสั่งให้เราตั้งค่าเพิ่มเติมเข้าไปนิดนึงว่า รูปแบบของการกดมาโครเนี่ยมันเป็นแบบไหนได้บ้าง cycle until key release ซึ่งอันแรกเนี่ยความหมายของมันก็คือคลิกปุ่มนั้นๆ จนกว่าเราจะไม่ได้กดต่อไป เรามาดูกันที่แท็บที่สองครับ cycle until any key press ซึ่งไอ้คำสั่งอันนี้เองเนี่ยมันก็คือมันจะรันคำสั่งมาโครจนกว่าเราจะไปคลิกปุ่มอื่น อย่างสมมุติว่าเรากดยิงทีเดียวแล้วเราปล่อยมือ มันก็จะปั้ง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 อยู่งั้น จนกว่าเราจะไปคลิกขวาหรือว่ากดปุ่มปรับ ดี พี ไอ อะไรก็แล้วแต่ มันก็จะยกเลิกโดยอัตโนมัติ การตั้งค่าอันที่สองเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้จริงเลย เพราะว่ามันลำบากสำหรับคำสั่งที่สามเนี่ย cycle time ก็คือการตั้งค่า loop เอาไว้ว่าจะให้ทำซ้ำกี่ครั้ง สมมุติว่าผมตั้งค่าเป็น ห้าสิบ ครั้ง เมื่อไหร่ที่เรากดปุ่มคำสั่งมาโครเนี่ยมันก็จะยิงปั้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 งจนครบ ห้าสิบ ที แล้วมันถึงหยุดกด save หนึ่งที เราเนี่ยจะเป็นต้องกลับไปที่หน้า Key Setting ใหม่ก่อน แล้วเราต้องทำการเปลี่ยนปุ่มครับ จะต้องหาปุ่มที่ใช้ในการเรียกคำสั่งมาโครก่อน สมมุติว่าเราตั้งค่าปุ่มที่สี่เนี่ยเป็น left button แล้วเราตั้งค่าปุ่มที่หนึ่งเนี่ยเป็นมาโครแล้วเลือกได้เลยนะครับว่าเราเนี่ยสร้าง list อะไรไว้ สมมุติว่าผมจะกดปุ่มแบบธรรมดาก่อน ตึ้ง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  เห็นไหม มันก็ช้าแบบปกติ ในเวลา ห้า วิเรากดไปได้ทั้งหมด สิบสี่ ครั้งเอง สองจุดแปด คลิกต่อวินาที แต่ถ้าเกิดว่าเราเรียกคำสั่งมาโครขึ้นมา โดยการกดคลิกที่เราตั้งค่าไว้ จึงในเวลาที่ถูกจำกัดไว้เพียงแค่ ห้า วิเนี่ย มันกดไปได้ถึง เก้าสิบสอง ครั้ง อ่ะลองกดใหม่ดู อึ๊บ เราจะเห็นได้เลยว่าตัวเลขเนี่ยมันถูกเปลี่ยนเป็น ยี่สิบหกจุดแปดศูนย์ ครั้งต่อวินาที คนปกติทำได้ไหม ใครว่าจะไปกดตั้ง ยี่สิบ ครั้งต่อวิ มึงเป็นคนหรือเปล่าเนี่ย มึงเป็นบอทแน่นอน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ครั้งต่อ ห้า วิ อันนี้มันก็คือ macro key ในลักษณะการโชว์ให้ดูคร่าวๆว่ามันคืออะไร แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเล่นในเกมให้ดูกันครับว่าไอ้ macro key เนี่ย ณ ขณะที่เราเล่นเกมจริงๆเนี่ย เราสามารถประยุกต์ไปใช้แบบไหนได้บ้าง ตอนนี้นะครับเราก็ได้อยู่กับเกม Counter Strike Global Offensive เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ได้ทำการตั้งค่าปุ่มคลิกซ้ายธรรมดาให้เป็นคำสั่งมาโครนะครับ คลิกทีเดียวค้างไว้ มันจะเป็นแบบนี้ฮะ ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเราคลิกแบบทั่วๆไปมันจะเป็นอย่างนี้ฮะ เนี่ยกดค้างละ มาโครจัดเต็มฮะ คลิกค้างไว้ได้เลย เรามีเงินอยู่พันเดียวเราจะซื้อปืนพกคู่ครับนี่หามาดูแม้ว่าปืนพกคู่ยิงมาโครเป็นยังไง สาม สอง หนึ่ง โคตรโกงเลยอะรัวขนาดนี้มึงหยิบปืนกลมาเล่นเลยดีกว่าสำหรับลูกซองที่ผมยกตัวอย่างนะ มันจะเป็นประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าเรากดค้างเอาไว้นะ มันจะยิงทีละนัด แต่พอเราใช้คำสั่งมาโครเข้าไปคุณกดค้างเลยลากยาวๆเลย นี่เดี๋ยวมันยิงเอง กดค้างไว้ไม่ต้องยกนิ้วครับ เอาไงดีวะ มันมีเสียงคนเดินอยู่ตรงเนี้ย เออ ได้หนึ่งศพเว้ย ตาฝาด ตาฝาด เออ สองคิวเว้ย เอาละเว้ย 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 เชี่ยเอ้ย เหลืออีกหนึ่งคนอยู่ไหนวะ เอาละเว้ย กูจะเป็นฮีโร่แล้วมึง เอ้ย หู รอบยิงเรียบร้อยครับ ปิดเกมครับ ทีนี้ครับ สามคิวเหนาะๆครับ ทำให้อาร์ติสได้คะแนนไป แปดแต้ม <laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการทดสอบให้ดูนะ ว่าเอาไปเล่นเกมด้วยการตั้งค่า macro key แล้วมันจะโกงขึ้นแค่ไหน แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าถ้าคุณเอาไปแข่งขันกับการเล่นเกมกับเพื่อน มันก็อาจจะโกงไปนิดนึง มันอาจจะไม่ค่อยเหมาะนะครับ ซึ่งการใช้ macro key เนี่ยมันยังประยุกต์ไปได้กับงานอื่นๆอีกเยอะนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้กับเกมก็ได้ ใช้กับโปรแกรมที่เราออกแบบขึ้นมาเพื่อทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ อันนี้มันคือฟีเจอร์ของเมาส์ เพราะฉะนั้นผมเลยต้องเล่าให้ฟัง ก็ไม่ได้สนับสนุนสำหรับการเอาไปโกงเพื่อนหรอกเราไปดูกันที่แท็บสุดท้ายครับ Lighting ในแท็บตรงนี้เองนี่แหละครับคือสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้ว่าเราสามารถจะปรับแสงสีของตัวเมาส์ได้แบบไหนกันนะอ่ะเราพามาดูกันครับ ในฝั่งของ Streaming ครับ หรือว่าการเลือกรูปแบบแสงสีเนี่ยมีอยู่ สาม แบบ ก็คือมี Steady ตั้งค่าให้สีนั้นๆคาเอาไว้ มันก็จะเป็นสีแดง สีน้ำเงิน สีเขียว อะไรว่ากันไป แต่ถ้าเกิดว่าคุณตั้งค่าเป็น Beating มันก็จะเป็นติดดับติดดับแบบนี้ ก็เป็นสีเดียวนี่แหละ แต่ว่าสว่างวูบวาบวูบวาบอยู่อย่างนั้น อาจจะไม่ได้ค่อยใช้จริงสักเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่เท่สำหรับผมผมรู้สึกว่า preset แบบ Streaming ที่เขาตั้งมาจากโรงงานเนี่ยเท่สุดแล้วเห็นไหมฮะเป็นไฟสีรุ้งๆแล้วหมุนรันอยู่ตลอดเวลา เออ อันนี้เท่ดี แต่ว่ารูปแบบของไฟ อาร์ จี บี ของเขาเนี่ยจะทำงานก็ต่อเมื่อเมาส์มันวางอยู่เฉยๆ ถ้าเกิดว่าเราไปขยับ ไฟก็จะดับลง วิธีการนี้เองเนี่ยมันเหมาะสำหรับคนที่ใช้เล่นเกมทั้งวัน ใช้ทำงานทั้งวันทั้งคืน แล้วเมาส์ต้องการจะประหยัดแบต เพราะในขณะที่เราขยับเมาส์เนี่ยอุ้งมือเรามันบังเมาส์ไปหมดแล้ว มันไม่เห็นหรอกครับแสงสี อาร์ จี บี มันอยู่ตรงไหน เพราะฉะนั้นเวลาเราวางไว้เฉยๆ คุณก็สามารถจะเอามือถือเนี่ยมาถ่ายรูปลง story ไอ จี เท่ๆได้เลยว่าเฮ้ยคอมพิวเตอร์ของกูเนี่ยมันเป็น อาร์ จี บี แบบเต็มรูปแบบนะเว้ย แต่เวลาใช้งานจริงไฟมันก็ปิดไปประมาณนั้นครับและนี่ก็น่าจะเป็นทั้งหมดนะครับที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังในกรณีที่คุณอยากได้สิ่งนี้มาใช้แล้วกำลังสงสัยอยู่ว่าซื้อมาแล้วมันใช้อย่างไร มันตั้งค่าอะไรได้บ้าง เอาตามตรงแล้วเนี่ยเมาส์ปกติทั่วๆไป มันก็ใช้เล่นเกมได้ มันก็ใช้ทำงานได้ แต่ว่าสิ่งนี้เขาขายฟีเจอร์ แถมเทคโนโลยีใหม่ๆที่ถูกใส่มาก็จัดเต็มมากๆเลยทีเดียว สิ่งหนึ่งเลยที่ผมไม่ได้พูดในกรณีที่คุณต่อสายชาร์จเนี่ยมันจะขึ้นเป็นไฟสีเหลืองๆกระพริบอยู่ที่ด้านบน เพื่อที่จะบอกว่าเมาส์ตัวนี้ได้ถูกชาร์จอยู่หรือเปล่าสำหรับสิ่งที่เราจะต้องตั้งข้อสังเกตหรือเป็นข้อติติงเนี่ยตอนนี้ผมยังหาไม่เจอว่ะเพราะว่าเมาส์เนี่ยมันไม่ค่อยมีข้อเสียหรอกสิ่งหลักๆเลยที่เรากลัวหรือว่ากังวลนั่นก็คือระยะการใช้งานยาวๆอะไรจะเสียก่อนกันไม่ว่าจะเป็นปุ่มนี้หรือปุ่มนี้ก็ต้องใช้เวลาในการพิสูจน์และตรวจสอบนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราเจอปัญหาเดี๋ยวมาอัปเดตให้ในภายภาคหน้าแล้วกันระยะสั้นๆเนี่ยตอบไม่ได้จริงๆพูดถึงเรื่องระยะเวลาการรับประกันหน่อยละกันนะครับ fantech Helios เอ็กซ์ ดี สาม จะรับประกันให้คุณ สอง ปีเต็มๆ จากร้าน Gadget Villa คุณสามารถเอาไปเคลมแล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่ได้เลยทันที สมมุติว่าระยะเวลามันผ่านไปประมาณปีกว่าๆแล้ว แล้วเมาส์คุณเสีย แต่ว่ารุ่นนี้ไม่มีอยู่ในสต็อกแล้ว เขาก็จะอัปเกรดให้เป็นรุ่นที่ใกล้เคียงในปัจจุบันให้โดยอัตโนมัติเป็นไง น่าสนใจไหมเมาส์เล็กๆแบบนี้ใครจะซ่อมมันก็คงจะซ่อมยากอะเนาะเปลี่ยนไปเลยดีกว่าง่ายดี แต่ว่าแคมเปญที่ผมบอกให้คุณฟังเนี่ยจะต้องซื้อผ่านร้าน Gadget Villa เท่านั้นนะครับ เพราะว่าเขาเป็นผู้จัดจำหน่ายอย่างเป็นทางการของแบรนด์ fantech นี้เลยให้ผมลืมบอกคุณไปเลยอะว่าถ้าหากคุณอยากจะซื้อร้านเดียวกับผม หรือว่าได้การรับประกันที่เหมือนกับที่ผมโม้เอาไว้เนี่ยคุณสามารถเช็คราคาล่าสุดได้จากลิงก์ใต้วิดีโอนี้เลยครับซึ่งก็มีทั้ง Shopee และก็ Lazada ใครที่เคยใช้เมาส์ คีย์บอร์ด หูฟัง หรืออุปกรณ์ใดๆก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับ gaming gear ของ fantech ถ้าหากว่าคุณอยากจะเล่าให้ฟัง หรืออยากจะดูรีวิวอะไรเพิ่มเติม พิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ไว้ได้เลยครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่ายาวๆแบบนี้ให้ได้รับชมกันแบบเต็มๆอีก ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วมาเจอกันใหม่เมื่อมีเทคโนโลยีเมาส์ไร้สาย gaming gear แบบนี้ที่น่าสนใจอีก วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ไม่มีอะไรเลยนอกจากนั้นเลยเธอจะชอบไหม